ความปรารถนาของมนุษยชาติ ที่มีมายาวนาน คือ ปรารถนาที่จะพบสันติสุขที่แท้จริง พบกับความสมบูรณ์ของชีวิต เมื่อดำเนินชีวิตอยู่ในโลก ก็ปรารถนาจะให้โลกเกิดสันติภาพ ซึ่งเป็นความปรารถนาอันดีเลิศ เพียงแต่ยังไม่มีใครทราบ ว่าสิ่งที่ปรารถนานั้นมีอยู่ที่ไหน เริ่มต้นณจุดใด และจะเข้าไปให้ถึงจุดนั้นได้อย่างไร เมื่อยังไม่รู้จึงแสวงหากันเรื่อยมา ตามแต่สติปัญญาของตน ตราบใดที่สติปัญญายังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สะอาดบริสุทธิ์กันจริงๆการสอดแสวงหาย่อมไม่ถูกหนทาง เพราะฉะนั้น มนุษย์จึงยังหาจุดแห่งสันติภาพไม่พบ แต่อย่างไรก็ตาม ความฝันนี้ยังคงฝังอยู่ในใจลึกๆของชนทุกเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ตลอดมา ลำพังการพูดคุย ปรึกษาหารือกันนั้น สามารถช่วยได้เพียงส่วนหนึ่ง แต่สันติภาพโลก จะเกิดได้จริงเมื่อทุกคนปฏิบัติ ให้เข้าถึงสันติสุขภายใน โดยการทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอสัปปุริสทานสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อสัปปุริสทานห้าประการคือ อสัตตบุรุษให้โดยไม่เคารพ ให้โดยไม่อ่อนน้อม ไม่ให้ด้วยมือตนเอง ให้ของที่เป็นเดน และไม่เห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้ทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานห้าประการนี้คือ สัตบุรุษย่อมให้โดยความเคารพ ให้โดยความอ่อนน้อม ให้ด้วยมือตนเอง ให้ของไม่เป็นเดน และเห็นผลที่จะมาถึงจึงให้ทาน จากพุทธพจน์บทนี้ ได้กล่าวเปรียบเทียบการทำทานของสัตบุรุษ และอสัตบุรุษ ซึ่งหลวงพ่อมีตัวอย่าง บุคคลระหว่างการให้ทานด้วยความเคารพ กับไม่เคารพ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล ท่านพระกุมารกัสสปะ พร้อมกับภิกษุห้าร้อยรูป ได้จาริกไปเผยแผ่ธรรมที่เมืองเสตัพยนคร ท่านพำนักอยู่ที่ป่าศรีสัปปาวัน สมัยนั้นพระเจ้าปายาสิ เจ้าเมืองเสตัพยะเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความคิดว่า ผลของการทำชั่วทำดีไม่มี โลกนี้โลกหน้าไม่มี เพราะได้ทดลองทางวิทยาศาสตร์ด้วยพระองค์เองมาหมดแล้ว ครั้นได้ฟังว่า พระเถระ เดินทางมาพำนักที่ป่าศรีสัปปาวัน และได้ทราบกิตติศัพท์ของท่านว่า เป็นบัณฑิต ฉลาดมีปัญญา เป็นพหูสูตร กล่าวธรรมได้วิจิตร มีปฏิภาณดี เป็นพระอรหันต์ การพบเห็นพระอรหันต์เป็นการดี พระองค์จึงเสด็จเข้าไปหาพระเถระ และประกาศทิฏฐิของตนว่า โลกหน้าไม่มีจริงเป็นต้น พระเถระผู้เรืองปัญญา ได้แสดงธรรมโดยวิจิตรด้วยนัยยะต่างๆประกอบด้วยเหตุผลและอุปมาหลายอย่าง เพื่อเปลื้องทิฏฐิ ทำให้พระเจ้าปายาสิกลายมาเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ พระเจ้าปายาสินั้น แม้จะเริ่มหันมานับถือพระพุทธศาสนา มีศรัทธาในการบริจาคทาน เพราะมีความเชื่อในเรื่องโลกนี้โลกหน้า เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่ก็ไม่เข้าใจหลัก ในการให้ทานที่ถูกหลักวิชา พระองค์จะให้ทานอย่างอสัตบุรุษ คือ เมื่อให้ทาน แก่สมณพราหมณ์ คนยากไร้ คนเดินทางไกลเป็นต้น ก็ให้แต่ของปันปอน คือข้าวปลายเกลียน กับน้ำต้มผักและผ้าเนื้อหยาบ แม้จะเชื่อเรื่องกฎแห่งการกระทำ แต่พระองค์ก็ยังมีความตระหนี่อยู่ พระเจ้าปายาสิ ทรงมีรับสั่งให้มานพชื่ออุตระ เป็นผู้จัดการในการบริจาคทาน เวลาอุตรมานพทำทานแล้ว มักจะอธิษฐานว่า ได้ทานนี้ ขอข้าพเจ้าได้พบกับพระเจ้าปายาสิ เฉพาะในโลกนี้เท่านั้น อย่าพบกันในโลกอื่นอีกเลย พระเจ้าปายาสิได้ยินคำอธิษฐานจิตเช่นนั้น จึงเรียกอุตรมานพมาสอบถาม อุตรมานพก็ทูลยอมรับความจริงโดยให้เหตุผลว่า พระองค์ให้ทานในของที่ไม่ประณีต เช่นในน้ำผักกาดดอง ซึ่งแม้พระองค์เองก็ไม่ปรารถนาจะลิ้มรส ผ้ากับเนื้อหยาบเอาไปใช้สอยไม่ได้ แม้พระองค์เองก็ยังไม่ปรารถนาจะนุ่งห่ม เป็นเหมือนของเหลือเดน พระเจ้าปายาเส ทรงเห็นว่าอุตรมานพ มีความปรารถนาดี จึงรับสั่งให้มานพบริจาคอาหารที่ประณีต และบริจาคเสื้อผ้าเหมือนที่พระองค์ได้สวมใส่ แต่ถึงกระนั้น พระองค์ก็ไม่ได้ให้ทานด้วยความเคารพ ไม่ได้ให้ทานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ให้ทานโดยไม่นอบน้อม ให้ทานแบบทิ้งๆขว้างๆครั้นสวรรคตแล้ว จึงได้เข้าถึงความเป็นสหาย ของเหล่าเทพชั้นจตุมหาราชิกา มีเสรีสกวิมานอันว่างเปล่า ส่วนอุตรมานพ ผู้จัดการทานของพระเจ้าปยาสีนั้น ให้ทานโดยเคารพ ให้ทานด้วยมือตนเอง ให้ทานด้วยความนอบน้อม ให้ทานไม่ใช่แบบทิ้งทิ้งขว้างๆชีวิตหลังความตายจึงได้ไปเป็นสหายของทวยเทพชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสูงสิบสองโยชน์ เมื่อพระโมคคัลลานะเถระ เห็นวิมานที่สว่างไสว ของอุตรเทพบุตรจึงไต่ถามว่า สภาใดของท้าวสักกเทวราช ชื่อสุธรรมมา หมู่เทพนั่งกันอย่างพร้อมเพรียงในสภาใด วิมานของท่านนี้ก็อุปมาด้วยสภานั้น ย่อมส่องแสงสว่างอยู่ในอากาศ ท่านบรรลุเทวฤทธิ์ มีอานุภาพมาก ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวันนั้นท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทพบุตร ครั้นถูกพระเถระถามก็ดีใจ แต่มีเทววิสัชนาว่า ครั้งเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าเป็นมานพรับใช้ของพระเจ้าปายาสิ ได้ทรัพย์มาแล้วก็ทำการแจกจ่ายทาน แด่ท่านผู้มีศีลทั้งหลาย ซึ่งเป็นที่รักของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส เมื่อบริจาคทานและน้ำได้ถวายทานอันไพบูลย์ ด้วยความเคารพ เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีวรรณะเช่นนี้ และวรรณะข้าพเจ้าจึงสว่างไสวไปทุกทิศ สมัยต่อมา พระความติเถระ ได้เหาะขึ้นไปพักกลางวันณเสรีสกวิมานนั้นว่างเปล่า เห็นปายาสิเทพบุตรเข้ามาแสดงความเคารพ จึงถามปายาสิเทพบุตรว่า ผู้มีอายุ ท่านเป็นใคร ครั้นทราบว่าเป็นปายาสิเทพบุตร จึงถามสืบต่อไปว่า ท่าน คือผู้ที่มีความเห็นว่า โลกอื่นไม่มี สัตว์ผุดเกิดไม่มี วิบากกรรมของสัตว์ผู้ทำดีทำชั่วไม่มี และมาเกิดในเสรีสกวิมานนี้ได้อย่างไร ปายาสิเทพบุตร จึงเล่าเรื่องราวการพลิกผันชีวิต จากมิจฉาทิฏฐิบุคคล กลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล เพราะมหากรุณาของท่านพระกุมารกัสสปะเถระ ที่มาช่วยปิดอบายให้ ครั้นพระเถระรับทราบแล้วจึงถามต่อไปว่า แล้วอุตรมานพผู้จัดการในทานของท่าน เขาไปเกิดที่ไหนล่ะ ปายาสิเทพบุตรบอกว่า อุตรมานพ ผู้จัดการทานของข้าพเจ้า ได้ทานด้วยความเคารพ ให้ทานในมือตนเอง ให้ทานโดยนอบน้อม ให้ทานโดยไม่ทิ้งทิ้งกว้างๆครั้นตายแล้วก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เป็นสหายของเหล่าเทพชั้นดาวดึงส์ ซึ่งข้าพเจ้าให้ทานโดยไม่เคารพ ไม่ได้ทานด้วยมือของตนเอง ให้ทานโดยไม่นอบน้อม ให้ทานแบบทิ้งทิ้งกว้างๆครั้นตายไปจึงเข้าถึงความเป็นสหาย ของเหล่าเทพชั้นจตุมหาราชิกา มีเสรีสกวิมานอันว่างเปล่า บัดนี้ปายาสิเทพบุตร ได้เห็นผลการนำทานที่ถูกหลักวิชาชัดเจนแล้ว จึงได้เรียนพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ หากพระคุณเจ้ากลับลงไปมนุษยโลกแล้ว โปรดบอกกล่าวกับมนุษย์ทั้งหลายว่า พวกท่านจงให้ทานด้วยเคารพ จงให้ทานในมือตนเอง จงให้ทานด้วยความนอบน้อม อย่าให้ทานแบบทิ้งๆกว้างๆเหมือนพระเจ้าปายาสิ มิฉะนั้น ก็จะต้องมาเกิดในวิมานนั้นว่างเปล่า เห็นไหมจ๊ะ ว่าการได้ทานอย่างสัตบุรุษและอสัตบุรุษ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พระราชาผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ทรงทำทานไปถูกหลักวิชา จึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นจตุมมหาราชิกา แต่อุตรมานพผู้เป็นเพียงข้าราชบริพาร มีหน้าที่ถวายทานตามสั่ง แต่ทำด้วยใจ ทำด้วยจิตที่เลื่อมใส มีความเคารพในทาน จึงได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งสูงกว่า ประณีตกว่าสวรรค์ชั้นจตุมมหาราชิกา เพราะฉะนั้น เวลาจะสั่งสมบุญกุศลอะไรก็แล้วแต่ ต้องตั้งใจทำ เราประกอบเหตุอย่างไร ผลก็จะออกมาอย่างนั้นแหละ สมดังพุทธพจน์ที่ว่า ผู้ให้ของพอใจ ย่อมได้ของพอใจ ผู้ให้ของเลิศ ย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดี ย่อมได้ของดี และผู้ให้ของที่ประเสริฐ ย่อมก็ถึงสถานที่อันประเสริฐ นรชนใดให้ของที่เลิศ ให้ของที่ดี และให้ของที่ประเสริฐ นรชนนั้นจะบังเกิดณที่ใด ย่อมมีอายุยืน มียศในที่นั้นๆดังนั้น เมื่อลูกๆทุกคนตั้งใจจะทำทาน หรือประกอบกองการกุศลอย่างหนึ่งอย่างใด ก็ต้องทำให้ถูกหลักวิชา อย่างที่สัตบุรุษ ได้ประพฤติปฏิบัติกันมาดีแล้ว เมื่อบุญส่งผล เราจะได้สมหวังดังใจปรารถนากัน ทั่วหน้าทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ติดสร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเถิด
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์